สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นอาหารเช้าของลูกชายพี่เอง เป็นอาหารเช้าของน้อง แล้วก็จะเป็นอาหารเช้าของพี่เบาๆเช้าๆ เห็นไหมว่าตัวขนมปังตัวนี้ที่เราทำกันไว้ไม่ว่าจะเป็นใส่ยีสต์หรือไม่ใส่ยีสต์ก็ได้ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ถ้ากินไม่หมดใช่ไหมเอามาทำเป็นอาหารเช้าได้ มันก็คือขนมปังดีนี่เอง ต่อด้วย smoothie ของน้องคือของลูกชายพี่เอง <laughs> อากาศมันร้อน วันนี้ก็จะมานำแบบ มาให้ดูว่าเฮ้ยมันมีเมนูเบาๆนะ ในวันร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องแบบเปิดเตาอบทั้งวันค่ะไม่ต้อง
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้ว หายหน้าหายตา ปกติเห็นแต่มือ วันนี้จะมาทำอาหารเช้า ขอโทษนะมันยับหน่อย ไม่ได้รีบ <laughs> ไม่ได้รีบ เดี๋ยวมาทำอาหารเช้าง่ายๆกันค่ะ คือง่ายมากๆ อากาศมันร้อนมาก ร้อนมากเลยตอนนี้ พี่ไม่อยากเปิดเตาอบเลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้เมนูพี่จะไม่ค่อยมีเตาอบนะ ก็คือเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า ง่ายๆ แค่10 นาทีก็เสร็จแล้วว่าทำอะไรกันปะ
เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้คืออะไรคะ ตัวขนมปังที่ทำเมื่อวาน พี่เพิ่งโพสต์ไอ้นี่ลงไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้เคบับไก่อ่ะ แล้วมันจะมีขนมปังที่ไว้กินกับเคบับไก่อ่ะ ตัวนี้ล่ะค่ะ พี่จะเอามาทำอาหารเช้าด้วย เห็นไหมคือกินไม่หมด ใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้นี่พี่เอามาจากตู้เย็นนะช่องธรรมดา ใครอยากรู้ว่าสูตรตัวนี้ทำยังไงนะคะ ไปดูที่ตอนกลางคลิปของเคบับไก่นะ ตัวนี้ เอามาทำอาหารเช้าได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนอื่นนะคะ เราก็ตั้งกระทะ กระทะเนี่ยจะทาน้ำมันจะใส่น้ำมันก็ได้ หรือว่าจะใส่เนยก็ได้ ไฟกลางแล้วก็ใส่แผ่นแป้งเราลงไปค่ะ อุ่นเขานิดนึง กลับซ้ายกลับขวาแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไป ง่ายๆค่ะ ตอกไข่วันนี้ทำ อะไรง่ายๆให้ลูกชายกิน ตัวแผ่นแป้งเนี่ย เรากินไม่หมดเราแช่ตู้เย็นไว้แล้วเอามาทำอาหารเช้าได้ ตัวเนี้ยพอตอกไข่เสร็จใครจะโรยด้วยพริกไทยโรยเกลือ ก็ได้ไม่มีปัญหา อันนี้พี่จะโรยพริกไทยกับเกลือไปให้น้องเขาด้วย แล้วก็จะใส่ พี่เปลี่ยนเป็นใช้ชีสแผ่นแทน น้องเขาอยากกินชีสแผ่น ก็เลยใส่ชีสแผ่นแทน ใส่เป็นพวกแฮมไส้กรอกซูจุกหรือซาลามีอะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่ แล้วก็ใส่ชีส ตอนแรกขูดชีสไว้น้องไม่ชอบ น้องอยากกินชีสแผ่น ม้วนค่อยๆม้วนมันจะร้อนมือหน่อยนะคะ แต่ว่า ค่อยๆม้วนค่ะ ค่อยๆม้วน คราวนี้เราก็ค่อยๆกลับ คือทอดให้แบบทั้งสองข้างเขาเหลืองอ่ะ แล้วก็กรอบ เสร็จแล้วค่ะ อาหารเช้าของน้อง ตัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมต่อไปเป็นของพี่แล้วค่ะ ของพี่เป็นแบบคลีนคลีนหน่อย
ของพี่เป็นตัวนี้ค่ะของพี่อันนี้ของพี่นะ ของพี่ก็จะใส่ผัก พี่ว่าก็ไม่ได้กินอะไรที่มันเป็นแป้งๆเสมอไปเราก็คนไทยเนาะ แล้วก็กินใส่ผักขออนุญาตใช้มือ ค่ะใส่ผักใส่ผักอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบนะแล้วก็ จะใส่ไข่ต้มลงไปอย่างนี้ นี่คือของพี่ พี่กินชิ้นเดียว กินชิ้นเดียวนี่ของพี่ ขอโรยชีสนิดนึง เพื่อความอลังการ แล้วมีอันนี้ น้ำสลัดค่ะน้ำสลัดนี่คือน้ำมันมะกอกน้ำมะนาวเกลือแล้วก็มี ใบมินแห้งค่ะอันนี้ที่พี่กินนะก็ราดลงไป เสร็จแล้วค่ะ ก็ เสร็จแล้วนะพี่ก็จะมาแรปแบบนี้ ม้วนค่ะม้วนม้วนแบบนี้ นะคะแล้วก็ ตัด แล้วค่ะ เห็นไหมเอ่ย อาหารเช้าง่ายๆค่ะ เบาๆท้อง ถ้าไม่เก็บตอนเนี้ยจะเป็นแมลงหมดแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อน มัมเบอรี่ ที่พี่ไปเก็บมาเมื่อวานไงแล้วพี่ก็มาแช่แข็งเอาไว้แล้วก็สตรอเบอรี่ที่กินไม่หมดต่ออาทิตย์อะค่ะก็เอามาแช่แข็งเอาไว้ ใช้เครื่องปั่นค่ะเครื่องปั่นอะไรก็ได้ของพี่เป็นเครื่องปั่นไอ้นี่เครื่องปั่นน้ำผลไม้อี smoothie น้ำผลไม้ที่เขาคิดกันอะ ใส่อะไรมั่งมาดูกันกะเอานะก็คือใส่อะไรบ้างก็ลองกะกะเอาจริงๆใส่นมลงไปที่มีนมอยู่หน่อยนึง มีไม่ถึงครึ่งแก้วด้วยเห็นไหม มีหมดละนม หมดแล้วก็ทำขนมปังให้น้องๆไม่ได้ละ นมหมดเหมือนสิ้นใจ ใส่ไอศครีมลงไปค่ะไอศครีมของพี่เป็นรสนมนะ รู้สึกเป็นรสนมเป็นยี่ห้อนี้ ที่ตุรกีเป็นรสนม รสนมธรรมดาก็ได้เป็นรสวานิลาธรรมดาก็ได้ ใส่ลงไป ทำให้เด็กๆกินนะอะไรจะปลื้มปิ่มขนาดนี้ นะ ใส่ไปสัก2 ช้อนเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน คือ พี่ไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะคะพี่ใส่ตัวนี้แทนพี่ใส่ตัวไอศครีมแทนถ้าใครมีน้ำแข็งก็ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะ พี่ไม่มีน้ำแข็ง
เนี่ยค่ะ มัมเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ มีอะไรใส่ลงไป แต่วันนี้จะทำเป็นแบบ เป็นพวกเบอร์รี่ ผลไม้แช่แข็งนะคะ แต่ว่าก็คือทิ้งไว้ให้เขาไอ้นี่นิดนึงนะ ให้เขาแข็งตัวน้อยลงหน่อย ใส่ลงไป สักหน่อยนึงอะ สักไม่เยอะอะเนี่ย สักหน่อยนึง เป็นสีสัน นะคะ แล้วแต่กะเอาเลย ใครมีผลไม้อื่นก็กะเอา แต่รู้สึกว่านมพี่มันไม่พอแล้วพี่จะทำไงดีอะ พี่ใส่โยเกิร์ตลงไปด้วย เพราะว่านมพี่มันไม่พอ คือถ้าใครมีนมเยอะก็ใส่ลงไป ใครมีโยเกิร์ตก็ใส่ลงไปค่ะ ใครชอบหวานใส่น้ำผึ้งลงไปนะ ปิดฝา ปั่นค่ะ เขย่าหน่อย เขย่า เขย่าก่อน ปั่น ปั่นเลยนะ ค่อยๆปั่น บางครั้งเราใช้ผลไม้แช่แข็งค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ น้ำแข็งก็ได้ เสร็จแล้ว
คือถ้าใครชอบผลไม้อะไรก็เอาไปแช่แข็งได้เลยค่ะ แล้วก็เอามาปั่น อย่างลูกพีชอย่างเงี้ยนะคะ ลูกเขาเรียกว่าลูกแอปริคอตอย่างเงี้ยก็อร่อย องุ่นแช่แข็งก็อร่อย แต่ที่เมืองนอกเนี่ยค่ะ เวลาหมดหน้าฤดูผลไม้แล้วเขาไม่มีขายนะ พี่เลยต้องเอามาแช่แข็ง
ใส่น้ำเยอะไปหน่อย ใครจะใส่น้ำแข็งเพิ่มลงไปก็ได้นะ แต่เป็นของโฮมเมดไม่มีปัญหาหรอกค่ะ เนี่ยเสร็จแล้ว ด้วย ลูกพี่จะลองกรีด อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ มีช้อนไม้นิดนึง ทำช่วงหน้าร้อนนะ อร่อยเลิศ อร่อยค่ะ แต่ว่าใส่น้ำแข็งเพิ่มหน่อย มันจะได้แข็งๆหน่อยนะคะ ลองดูสีมัมเบอรี่สวยมาสวย เท่านี้แหละ เดี๋ยวจะพาไปดู
แตงกู แตง